เอาขอถั่วเลยพี่น้อง แจ่ว
ขายดีอยู่แจ๋ว
แซ่บคักแจ่วขายดีเลย อ๋อ
ฮัลโหลฮัลโหลสบายดีเนาะ มื้อนี้มาพบกับทีมงานหยังก็ ทีมงานสายยาแก็งกินเกลี้ยง จุตับหวาน เป็นหวาน
ไอ้พวกขี้กระตือ
ขี่กระตือเรียงขี่กระตือ เป็นปอบจากมือ
แม่ตัวกลมเต็มอยู่
ตับของห้ามจอน
Okay.
นะ
ตับหวานตับหวาน เอ้ยกูกดเลยบ่วะ เดี๋ยว
ขาย
อืมมาเด้อพี่น้องมาเด้อ ดูตับตับหวาน โอเคกินจากเถื่อหากินครั้งแรกเด้อ
อืม
เห็นไหม
สตอไปอีก
นะ
ไม่ชอบ
มันก็ตอแหลดิ
สุคือจากหลังหลังงัวสุ
แล้วแล้วก็ที่หมูอย่างนี้นะบูอ่ะ
หนู เห็นเขาผูกงัวไว้โต๊ะบักใหญ่
กินให้ไปเท่าดูดิกินเนี่ยเนี่ยไปดิเนี่ยไปดิ เอาลองสดกัน ตะวันตะวันพี่น้อง
เฮ็ดเองเบิ่งเอง กดไลค์เองกดแชร์เอง
ไหน เฮ้ย อื้อหือ
ใส่อะไรครับ
เบิ่งอะไรกินข้าว
มาทำ
อืม
อะไร
ทานที่คนทา
แม่นวล
ผักอยู่นี่เบิดผัก กินหมดนี่
ยังก็มีนะ ขี้บ่ออก
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
กินให้ท่านผู้ชมเพิ่นดูดิ นี่คำใหญ่ๆเลยเพิ่นว่า ไอ้เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมนะ กดหัวใจไข่ มันจะได้หอมๆ
Okay. Yeah.
กินแต่ที่หาเนี่ยพี่น้อง ที่หาแล้วอยู่
นี่คือเอ็นมันเอ็นงัว
อืม สดๆร้อนๆ
อ้าวมือหมอนี่แดงอยู่
มึงไม่ดีพี่น้อง อยากจะกินให้ดู อืม
หน่วยหนึ่ง
มาพริกจ้ำพริกจ้ำ อืม ไม่ต้องใช้ยังครับหวานๆ อืม
เดี๋ยวมาดูแก้วเหล้าขาว
อัตตาคำเดียวพูดเลย ผักใช่ผัก ผักอะ ให้มา หัวหยองให้มาหัวยิงไปชื่อ แต่ก็ชื่อผักจังเลยอ่ะ ชื่อแต่ผักอันนี้ว่ามันบ่กินบาดนะ
กินจุ
หัวยิง หัวยิงหัวบ่สัก
ไม่ได้หัวหมูสับ
หัวบ่สัก แต่ว่าแซ่บแซ่บแซ่บ กินคำใดก็ก้อยคำนั้น โอ้เจียวขายขาดว่าเจียวเลยแซ่บว่าเจียวเจียวเบิดก่อน ยอมรับว่าเจียวแซ่บอีหลี
ไปหาได้บักลายสัวดีวะ
หวาน
เออ
กินแบบใดกินให้มันแซ่บต้องกินแบบนี้
อิ่มปะ
กินให้โลกจำเลย
ชุดยอด นี่มาหน่อย
ผักหอมดี
มึงมึงหน่อยกินเขาก็อิ่ม
เฮ้ยเอามาดูผักเอ็น อีบุชว่ามามาดู
อืมเอา
เอาเด้อ อีเลือคำใหญ่ๆหวาน
นี่ขอคำใหญ่ๆกว่า
ใส่แก้วแล้ว
ขี้ริ้วพันตับ มาใส่กูหลายโพดเดี๋ยว
เอา ลองหน่อยมึงดิ โชว์ดิโชว์ดิ
มันนำตับ
กินหมากหนึ่งเอา โชว์โชว์สุดยอด ทีมงานสายาแกงกินเกลี้ยงกันนะกินยังกับเบิด กินถึงบักไผ่กันยากันยุงกันนะ ไม่ว่าจะ
อืม คำใหญ่ได้ไรโชว์ดิ
คนติดตามหน่อยคนเดียวจะมี นี่ยุงกินยาให้เบิ่งนะ
กินฉี่
ตอนกินขี้ให้เบิ่งอ่ะติดตามมาร้อยคนคนก็
โชว์เลย โชว์ดิคำใหญ่
กินคือสิแลน
อยู่เวียดนี่เขาบ่กินเด้นี่อยู่เวียดเขาไหมเด้อยู่เวียด
แจ่วเบิด
แสงแรก
แจ่วเสีย ขมคัก เหี้ยกับมิ้นมิ้นเบิดเลย
คิดว่าขี่ คิดว่า
มาเห็ดเพราะว่าแซ่บ
คิดว่าขี่ใช่หม้อมันเป็นยังไง
ว่ากินยังไงมันสิแซ่บ
อีพีไหนอีพีไหน
พี่น่ะเดี๋ยวรอคนติดตามกันร้อยคนเดี๋ยวมีคลิปหนาวมา <laughs> สอนกินขี้ให้เบิ่งเลย เอาขอถั่วให้พี่น้อง เดี๋ยว
ขายดีอยู่เจียว
แซ่บครับเดี๋ยวขายดีเลย ขอ เอาคำสุดท้าย ใช้เนื้อดิใช้บ่
แต่เด้อ ตอนใหญ่
เอา โซ่กัน เอาใกล้ๆดิใกล้ดิ ชุบใกล้ๆชุบใกล้ ชุบใกล้ชุบใกล้เอาเอาเอา โอ้ย
<laughs>